สวัสดีค่ะทุกคน เดินรอบป่าแล้วยังไม่เจออะไร ยังไม่เจอเห็ดเลยค่ะ โอ้ยป่าเนี้ยไม่มีเห็ดอะไรเลยสักดอก โอ้ตายแล้วตายแล้ว ยังไม่ได้เห็ดเลยสักดอกหนึ่งทุกคนดูสิ เดินเข้ามา 10 กว่านาทีแล้วเนี่ย โอ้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 เดินอยู่ข้างถนนยังจะดีกว่า ดูป่ามันก็น่ามีเห็ดนะ แต่เขาตัดต้นไม้เยอะ มันอาจจะไม่มี ร้อนมากเลยนะทุกคน ดูตัวนี่ก็เยอะเยอะเห็บตาย โอ้ยเดินมาตั้งไกลยังไม่เจอเห็ดเลยทุกคน เหนื่อยแล้วนะเนี่ย ดูสิ ตอนนี้ก็จะ6 โมงอยู่แล้วยังไม่ได้เห็ดสักดอกเลย เซ็งเป็ดเลย เจ้าที่เอ้ย ขอสักกลุ่มใหญ่ๆ เจ้าป่าเจ้าเขาไหนๆก็เดินเข้ามาแล้ว เหนื่อยนะเนี่ย เดินยากเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิบุกป่าผ่าดงทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแต่ดอกนี่จะเดินออกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยจะล้มแล้วทุกคน ล้มลงไปนี่ละตายเลยเด้อ ไม้เสียบตูด ไม้เสียบตูดเลยเด้อโอ้ย มันน่าจะมีเห็ดนะเนี่ย ออกออกไปป่าที่สองเถอะ มีห้วยนะทุกคนแต่ไม่มีน้ำเลย ลงห้วยลงห้วย ลายหูลายตาหน่อยนะทุกคน หาเห็ดยังไม่เจอ พาแต่ข้ามห้วย Go up. โอ้ ไปทำไมเนี่ย ฮะ โอเค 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 ไป พาข้ามแต่ห้วยนะมัน โอ้ อยู่ป่าเลยทุกคน มาผิดป่านะวันเนี้ย ไม่ได้เห็ดหรอกทุกคน เดินป่า เดินป่าเฉยๆ เลย มันรกมาก เห็ดมันก็เลยไม่ออก ดูป่าดิ ไม้ ไม้ คนเอ้ย วันนี้พาบุกป่าพาดง ไม่ได้เห็ดสักดอกนึง นี่ความลำบากหาเห็ด เห็ดจังใด ฮะ ไป Go to road เถอะ ทำไง ข้ามขอน โอ้โห วันนี้นะคะ ได้ทุกรสชาติ ได้ทุกรสชาตินะคะ ข้ามป่า ข้ามคลอง ดูพี่น้อง เดี๋ยวจะกลับไป ออกมาแล้วนะทุกคน ไม่ไหว มันไม่มีหรอก ฝนมันเพิ่งตกเมื่อคืน โอ้ย ตัวเห็บบินก็เยอะมากเลย แสดงว่ามีสัตว์ สัตว์เยอะ สัตว์ป่า พวกกวาง พวกอะไรเนี่ยเยอะ ออกมาถนนแล้วนะทุกคน ไม่ไหว เฮ้ย อึ๊บ โอ้ โอ้ ไป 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 โอ้ย ออกมาแล้วทุกคน เหนื่อย ไม่ได้อะไรเลย ป่าดูดิ ดูดิ ป่าแบบ ป่าเหมือนจะมีเห็ดนะ แต่มันก็ไม่มีเห็ดเลย เหนื่อยมากเลย กล้วยมันเยอะ ตรงถนน ไม่ได้สักดอกหนึ่ง ไม่ได้เห็ดสักดอก เดินกลับรถละ เดี๋ยวจะลองไปดูป่าที่สองนะทุกคน เหนื่อยมากเลย เมื่อวานก็แฮงโอเวอร์ วันนี้ก็มาเดินป่า <laughs> คนพามาก็พาเข้าป่า มีแต่ห้วยป่าเนี่ย ตอนนั้นมาเก็บได้ตะกร้าหนึ่งนะป่าเนี่ย สงสัยมันจะออกครั้งเดียวเนาะทุกคน เหนื่อยมากเลยทุกคน หายใจแทบไม่ถึงท้อง กินข้าวอิ่มใหม่ๆ แล้วก็มา ก็เลยเหนื่อย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวพาไปดู พาไปป่าที่สองนะทุกคน เดินจนเหนื่อยนะทุกคน มันก็เข้าไป โอ้ย เหนื่อยมากเลย ไม่ไหว เดี๋ยวจะเข้าไปป่าตรงนี้ดู ป่าที่สอง อะไรนะ นี่เขาทำให้อะไรเนี่ย
For animal eat.
โอ้ food
Deer.
อ๋อ เขาเอาไว้ใส่อาหารสัตว์ โอเคนะทุกคน นี่เราก็มาป่าที่สองแล้ว เดี๋ยวเจอเห็ดแล้วเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนนี้เหนื่อยมาก สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะทุกคน